Now let me tell you something, bitch.
สวัสดีครับอยู่กับรายการ D Game Show นะฮะ อยู่กับผม Mr. D แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม DMC Devil May Cry นะฮะ part ที่ 14 หรือ mission ชื่อว่า Last Dance นะฮะ เราคงจะได้สู้กับบอสตัวนี้ เนียมุนดัสนั่นเอง ผมแม่งท้องดูท้องเมื่อกี้เห็นปะฉีกแข้งฉีกขาเลย แม่งท้องมันยุบยุบแม่งน่าเกลียดว่ะ
You know,
เดินเต้ทำหน้า
I've been looking for a chance.
You know it's be looking เปิดลำโพงก่อน โอเค ฮะ โอ้โหแม่ง มันเข้าไปอยู่ในตัวได้ยังไงวะ โอ้โห อัปลักษณ์อะตัวเริ่มเลย เราก็คงจะได้สู้กับบอสตัวนี้นะฮะ โอเค โอ้โห ใช้ได้ฮะ การออกแบบดีไซน์
Only a mother could love.
เสียงแม่งเปลี่ยนด้วย ดูดเข้าไปแล้ว เอาล่ะ <coughs> ไป เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ดูหลอดเลือดมันมีสองหลอด โอ้ย อืออืออือ หูย อันตรายจริงฮะ เฮ้ย แม่งวาร์ปได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอาวุธมัวตัวเลยตอนนี้ เฮ้ย โดนไหมวะน่ะ เฮ้ย แม่งตะโอ้โห finish him เฮ้ย <coughs> นี่เมื่อกี้ก็เลยอยู่หลังมือมันแม่งโดนได้ไงวะฮะ ก่อน กระโดดหลบไงวะกดชิปโอเค ไม่ได้เล่นนานนะมัวแต่ไปทำงาน ผมไม่ได้แดกแล้วครับ <coughs> โอ้เสียงแหบเป็นหวัด <coughs> โอเค เสลดขึ้นคอเต็มเลยนะฮะ <coughs> อุ้ยเฮ้ยมีดึงได้ด้วย โหเลือดลดบานบานบาน เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ดึงเข้าไป จุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ต่อย ดึงดึงดึงฮึบ เฮ้ยทำอะไรวะ ตาแม่งเปิด อ๋อนี่คงจะเป็นจุดที่แบบ ไวต่อสิ่งสัมผัสนะฮะจริงๆด้วยจริงๆด้วยเรียบร้อยครับ Get up baby ดึงมันออกมา ไม่ได้คิดเลย ต้องให้กูกระทืบนี่มา โหดูเหมือนดาบจะแรงมากเลยฮะเนี่ย No baby suck me in เอากูเข้าไปดึงกูเข้าไป โหเมื่อเจอดันเต้แล้วมันไม่ได้หรอกครับ ตาม ดึงเข้าไปดิ จะได้ต่อเร็วเลย เลี้ยงถามจริงเลี้ยงตัวนี้ไว้ในท้อง โอ้ย ไฟนี่แบบมันวิ่งในตาเลยฮะ โอ้ย นี่ตามันยังเปิดอยู่ เลือดลดเร็วเลือดลดเร็ว นี่แม่ง warp ได้แม่ง warp ได้ เฮ้ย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 
Show yourself, Lilith.
Show yourself Mister เอ้ย นี่มันต้องนี่ เอาเอาเหรอเอาเหรอ ไอ้ เมื่อกี้กูไม่โดนนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฮึบ เลือดจะหมดขอใช้ไอเทมนิดนึงนะฮะ Small Visual Star นะฮะเพิ่มเลือด โอเค แม่ง เพิ่มอะไรแป๊บเดียวเอง เฮ้ยมันยังไม่เปิดนี่หว่า เราต้อง นี่อย่างนี้นี่ อยู่เฉยๆไม่ได้เหรอฮะเฮ้ย เจ้าหนูหยุดมันสิ มันวินาทีนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่นะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหสองจังหวะ
What kind of freak show is this?
ของง่ายๆครับ อืม อืม ไอ้ ชิมัน เอ้ย เรียบร้อยครับเรียบเอ้ย อ่ะ ไอ้เชี่ยเฮ้ย แม่งแสงมันมืดๆมองไม่เห็นเลย มันดันตัวดันเต้อยู่ไหน โอเคครับได้เวลาดึงมันออกมาแล้ว จะไปไหน ฮะ โอ้โหมันลดน้อยเกินไปนี่ดาบนี่แหละดีที่สุดแล้ว Baby get me in เกิดอะไรขึ้น เอาเข้าไป โอ้โหยังต้องสู้กับไอ้นี่เรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะดูก่อน ดึงออกมา นี่มีปืนให้ด้วย อาวุธเยอะอาวุธเยอะ เดี๋ยวก่อน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวอึชอึช แม่งปาดทีนี่แบบฟิวเลย พยายามทำคอมโบกลางอากาศนะเนี่ย เฮ้ย คิดว่าจะหยุดกูได้ เฮ้ย เฮ้ยตาไม่ตา โอ้ย เอ้ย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 แม่งข้างแม่งข้าง มันข้าง เลือดนี่มันก็ลดเร็วเหลือเกิน เหล็กวิชวลสตาร์ฮะ เพิ่มให้อย่างแบบโอ้โหพระเจ้าช่วย เฮ้ยตามันเปิดป่ะวะเนี่ยเฮ้ย เนี่ยต้องสู้ไอ้นี่ไปเรื่อยๆเลย โหไม่ได้เลยเนี่ย เปลี่ยนอาวุธมั้ง ไอตัวผู้หญิงนี่แม่งก็บ่นอยู่เรื่อยๆนะ สองจังหวะ เฮ้ย ตายังไม่เปิดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยดึงเข้าไปดิ เฮ้ย ตาแม่งเปิดแล้วไอ้ ดึงเข้าไปไอ้ นั่นแหละเยี่ยม ไกลแล้วไกลแล้วนิดเดีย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 ว อดทนเข้าเยี่ยมเอาละ เฮ้ยดึงออกมา ให้กูมากระทืบอีกรอบนะ เฮ้ย ดิไฟมันค่อย สว่างหน่อย เอา อะไรวะจะตายอยู่แล้วนิดเดียวเอง ดูดเข้าไปอีกแล้ว พวกปลักยิงเลยนะ นี่มันต้องอย่างนี้นี่แบบ ไฟเยอะหน่อยแบบเห็นชัดเจนอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้แบบมามืดเลย สวยนะครับ โหมันรู้สึกเหมือนจะอ่อนลงนะเนี่ย เฮ้ย ชาวบ้านนี่เขาเล่น DMC นี่จบกันไปไหนๆแล้วเรายังแบบ ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยอะ เฮ้ย แดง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  เฮ้ยหายไปไหนแล้ว อ๋อจะมาแบบสองจังหวะใช่ไหม สองจังหวะ โห คนมันชำนาญแล้วครับต้องเข้าใจ เฮ้ย เฮ้ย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 นี่มันต้องนี่เลย โอ้โหรถบานครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่งมีเริ่มใช้มือ ใหญ่ข้างนี้มีมือโปรไหมนะโปลิโอนะฮะ สองจังหวะมาอีกแล้วจะตายอยู่แล้วเชียวจะตายอยู่แล้ว
Lilith,
สอง จังหวะ
you are a disgrace.
กูเข้าไปฟันธรรมดามึงยังตายได้เลยเป็นไงล่ะ ออกมา รอบสุดท้ายแล้วนะ คงไม่เหลือแบบเล็กๆน้อยๆเอ้ย เฮ้ย เยี่ยม โอ้โหตั้งนานนะเนี่ย มา กูฆ่าซะดีๆ โอ้โห อันนี้คงไม่หำคงหำขาดเลยนะฮะ
Get up. I'm not gonna kill you or Mundus' spawn.
อะไรเนี่ย ลุกขึ้น ฉันจะไม่ฆ่าเธอ
I'll let you both live
แต่ฆ่ามันดัดหรือเปล่าเนี่ย
if you do
แปลไม่ถูกเลยนะฮะ
exactly as I say.
I swear, I'm nothing without this
นมเหี่ยวนมยาแต่น้ำมัน
brat.
ดัดหาที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ
Now pull yourself together.
เป็นถึงราชาปีศาจแท้ๆ
Really?
อ๋อนี่ถ่ายคลิปนะฮะ
Thanks for getting in touch, Mundus.
แบบจับเป็นตัวประกันเลย
Sorry it took me so long to get back. Regarding your trade offer, I'd like to suggest a counter-proposal.
คงจะแบบต่อ รอง
The life of the girl
ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนี่
for the life of your child.
โหปืน ใหญ่กว่าเอวนะฮะ วิ่งวิ่งนี่ ปี๊ดขึ้นปี๊ดขึ้น โอ้ยถึงกับคำรามฮะ โอเค มาสรุป Final Score กันดีกว่า โห rank Style Point Triple S อะ โหเล่นไปแค่นี้อยู่นะ7 นาทีกว่า เยส ไม่ตายด้วย rank S ครับ ก็ยังดีครับ เยี่ยม โอ้โห 3 อันเลย โอเค เดี๋ยวไปดู mission หน้ากันนะฮะ part ที่ 15 อยู่กับรายการ DTV Game Show และกับผมมิสเตอร์ดีได้ใหม่ ใน DMC Devil May Cry นะฮะ สวัสดีครับ